ไปดูอีกหนึ่งการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่และถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
อันนี้ในต่างจังหวัดกันบ้าง อ่าครับ
ของชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าเขาจัดงานใหญ่จริงๆค่ะ งานนี้เรียกว่างานลมหายใจของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จัดยิ่งใหญ่จริงๆ สาม วันเต็มๆค่ะ
ครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมฟรีตลอดทั้ง สาม วันด้วยค่ะ
คือ สาม วันเนี่ยกิจกรรมจะหลากหลายนะครับ <coughs> มีทั้งดนตรี มีทั้งในเรื่องของมหกรรม ในเรื่องของเอ่อนักกีฬาดังคนมีชื่อเสียงนะครับ ที่จะมาเอ่อร่วมให้ความบันเทิงนะครับ และก็ร่วมกิจกรรมนะครับ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการทดสอบระบบไฟแสงสีเสียง และเช็คความพร้อมด้านต่างๆ เพื่อรองรับประชาชนนะที่จะสามารถมาร่วมงานตลอด สาม วัน แต่ว่าที่จะเดินทางไปเนี่ยจะต้องเปิดจองที่นั่งผ่านช่องทางออนไลน์
ค่ะ
นะครับ มีผู้สำรองที่นั่งเกือบเต็มความจุรองรับได้แล้ว เพราะฉะนั้นไปเช็คเพราะว่ามันจะเป็นการนั่งชมดนตรีที่อลังการมาก
ใช่ค่ะ เหตุผลที่เปิดให้จองทางออนไลน์ได้หนึ่งแหละค่ะ เรื่องของความสะดวกสบายทันสมัยนะคะ แล้วก็เขาจะได้ดูปริมาณของจำนวนคนที่ไปร่วมชมงานด้วย ผู้จัดบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะมีคนเดินทางไปมากกว่านี้ ในจำนวนของการจองออนไลน์ที่บอกว่าเกือบเต็มจำนวนความจุแล้ว เขาจะได้ไปดูว่าสามารถจะเพิ่มปริมาณของการเข้าชมได้เพิ่มอีกได้มากน้อยแค่ไหนยังไงด้วย
คือจะมีการแสดงนะ เขาเรียกว่า MusiCut เทิดพระเกียรติเนี่ย ตระการตาด้วย สาม ดี mapping เลยนะ ฝีมือของคนไทยที่เคยสร้างผลงานระดับนานาชาติได้รับรางวัลจากประเทศญี่ปุ่น การแสดงผสมผสานการบรรเลงโดยวงดนตรีออร์เคสตราวงใหญ่ เครื่องดนตรีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ผสมผสานเครื่องดนตรีสากล และเครื่องดนตรีพื้นบ้านของอีสานใต้ นักแสดงนักดนตรีลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์กว่า สองร้อย ชีวิต ดนตรีทั้งหมดเนี่ยเป็นการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่เพื่องานนี้รวมถึงบทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยมาบรรเลงโดยงานจัดขึ้นเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ
ค่ะ เราไปดูรายละเอียดกันลึกๆดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่จริงๆ แล้วก็กิจกรรมหลากหลายเรื่องเนี่ยอยากจะให้ไปได้ติดตามกันนะคะ ไปสนทนากันค่ะกับคุณนฤชาโคสาศิวิไลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ ณ ถึงตอนนี้นี่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วงานจะเริ่มเนี่ย ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs>
แค่ไหนนะครับ
วันนี้ก็ถ้านับก็เหลืออีกสองวันนะครับ
ฮะ
ค่ะ
อีกสองวัน งานนี้จะมีขึ้นในวันแรกวันที่ยี่สิบแปด เวลาหลังจากที่เราทำพิธี จุดเทียนถวายพระพร
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงวงออเคสตราประกอบกับดนตรีในรูปแบบของ musical นะครับ เป็นการเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ฮะ
ที่ทำให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างมากมายเหลือเกิน เราจะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของละครเวที แล้วก็มีวงออเคสตราประกอบบรรเลงเพลงนะครับ
ครับ และ
ก็ในส่วนของความพร้อม วันนี้ก็เป็นการซ้อม ซ้อมเวที ซ้อมเสมือนจริงเป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ก็จะมีการซ้อมพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ก็มั่นใจว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย ก็จะจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีและความสามารถของเด็กๆเยาวชนของจังหวัดบุรีรัมย์ รวมตลอดถึงภาคเอกชน ภาคประชาชนที่ร่วมกันจัดงานได้ ผมว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ ที่ตั้งแต่ที่เห็นมา
ครับ ในส่วนของการที่จะอยากจะเข้าร่วมงานเห็นบอกต้องมีการจองผ่านออนไลน์ ตอนนี้เนี่ยปริมาณหรือจำนวนผู้คนเนี่ยเพียงพอไหมฮะ
ครับ
หรือยังเดินทางไปได้อยู่ หรือว่า
ครับ
มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ คือในส่วนของการเข้าชมนั้นเนี่ย เราได้เปิดให้จองในระบบตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ณ วันนี้มีการมีการจองมาในระบบประมาณวันละ สามหมื่น คนเนี่ยครบถ้วนหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ทีนี้ในส่วนที่พี่น้องประชาชนอยากจะเข้ามาร่วมเพิ่มเติม วันนี้ก็เลยผมไปดูพื้นที่ที่หน้างานพื้นที่จริงเนี่ย เราก็จะเสริม เราก็จะเสริมเก้าอี้ให้ ในส่วนของพี่น้องที่ไม่ได้ไม่ได้จองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็สามารถที่จะเข้าเที่ยวชมได้ มาดูการแสดงได้ แต่แต่แต่จะไม่ได้ในส่วนของผู้ที่ไม่มีบัตรนะครับ
ค่ะ
ก็จะจะไม่ได้ในส่วนของของที่ระลึกแค่นั้นเองครับ
อืม
อ๋อครับ
ตอนนี้คนจองกันค่อนข้างจะเยอะแล้วแทบจะเต็มจำนวนแล้วที่พักในบุรีรัมย์เป็นไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ฮะ
ที่พักคึกคักมากครับ
อืม
ที่พักร้านอาหาร ตอนนี้ก็มีการจองในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ย ค่อนข้างที่จะมากกว่าปกติประมาณเท่าตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ ท่านผู้ว่าครับปกติบุรีรัมย์จัดงานเนี่ย ถ้าคนเยอะเนี่ย โรงแรมทางจังหวัดใกล้เคียง สุรงสุรินทร์อุบลก็จะต้องรองรับนักท่องเที่ยวที่ไปบุรีรัมย์ด้วย ครั้งนี้เนี่ยถ้าไม่ได้จองตั๋วไม่ได้วางแผน แต่พอดูข่าวเรื่องดังหลังข่าวแล้วอยากจะไปเนี่ย ยังสามารถเดินทางไปบุรีรัมย์ได้ไหมครับ
ยังสามารถเดินทางมาได้ครับ ใน ในส่วนของนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่จะมา
ครับ ฮะ
ที่ที่จะมาเที่ยวเที่ยวชมในงานนี้ วันนี้ที่พักยัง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 พอมีหาได้อยู่ครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของการเดินทางนั้นน่ะเราก็มีความพร้อมและก็สะดวก โดยเฉพาะจะมาทางทางรถทัวร์ก็ได้นะครับ แล้วถนนหนทางเราก็เราก็เราก็พร้อม แล้วก็ในส่วนของไฟล์บินนะครับ ในแต่ละวันเราก็มีสามไฟล์ช่วงเช้าสองไฟล์แล้วก็ช่วงบ่ายไฟล์หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ ผมว่าช่วงช่วงวันหยุดเนี่ยครับ ถ้านักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนสนใจ ไม่ได้มีธุระไปไหน ผมว่าบุรีรัมย์คือเป้าหมายปลายทางของอาทิตย์นี้เลย
ค่ะ
ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนมาร่วมงานลมหายใจของแผ่นดินที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ว่าย้ำหน่อยฮะ
ค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดอลังการดูแพงมากหรูมากเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ในส่วนของการชมในครั้งนี้นะครับ ฟรีตลอดงานครับ
ครับ
ไม่มีไม่มีเสียค่าใช้จ่าย เราเพียงแต่ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้มามีส่วนร่วมกับการแสดงของเรานะครับ อย่างเช่นในในช่วงที่มีการมีการแสดงบนเวทีเนี่ยก็จะมีการเชิญชวนให้ผู้ผู้ผู้ชมนะครับ มีการเล่นไฟเล่นแฟลชอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
กับกับนักแสดงมันก็จะตรงนี้ถ้าเราร่วมกันนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีความสร้างความสนุกสนานก็เป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ชมเนี่ยได้ได้มีส่วนร่วมกับการแสดงในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ เห็นว่ามีโรงทานปันสุขเนี่ย
ค่ะ
อันนี้รูปแบบเป็นไงฮะ
ในส่วนของโรงทานปันสุขนั้นเรามีตั้งแต่กลางวันแล้วครับ ก็คือในช่วงกลางวันนั้นเรามีกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะครับ วันละเจ็ดร้อยยี่สิบยูนิตนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบยูนิตเนี่ยปกติเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ที่มารับบริจาคโลหิตตรงนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งรับทั้งของที่ระลึก
ครับ
แล้วก็ในส่วนของมีอาหารเครื่องดื่มบริการให้พร้อม ในส่วนของโรงทานปันสุขเนี่ยก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาเย็น ก็คือจะรองรับรองรับผู้ที่จองจองที่นั่งผ่านผ่านผ่านระบบเรามานะครับ
ค่ะ
ในบัตรนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของฉีกออกมามันจะเป็นสามส่วนครับ ส่วนเป็นที่นั่งตามโซนต่างๆ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของคูปองนำไปฉีกก็เอาไปแลกเป็นอาหารเครื่องดื่ม ฝั่งขวานี่ก็จะฉีกออกมาก็จะเป็นในส่วนของเอาไปรับของที่ระลึก ของที่ระลึกครั้งนี้เนี่ยเป็นของที่ทรงคุณค่ามาก ก็คือเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่สุดนะครับ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่สิบก็
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเหรียญเจ็ดสิบสองพรรษานี่แหละครับ
ฮะ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะสุดท้ายค่ะ ไหนๆก็พูดถึงบุรีรัมย์แล้วต้องบอกว่านี่คือเมืองแห่งกีฬาเลย sport town เลย ดังนั้นถ้าจะเป็นไฮไลท์ที่จะฝากให้กับคอกีฬาในช่วงกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างคะ
ใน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 ช่วงกิจกรรมนี้นะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ ก็จะมีการแข่งขัน แข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์รายการใหญ่รายการหนึ่งอยู่ที่สนามนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ถ้าท่านเดินทางมาก่อนเนี่ย ก็จะมีฟุตบอลนัดนัดนัดพิเศษนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ในในส่วนของ ของการจัดกิจกรรมในแต่ละค่ำคืนเนี่ย ก็จะมีนักฟุตบอลมาร่วมแสดงด้วย ก็เหมือนกับเปิดตัวนักฟุตบอลในช่วงฤดูกาลใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของการแสดงของเด็กนะครับ เด็กเด็กเยาวชนของเราในรูปแบบของของการการแสดงสนุกสนานรื่นเริงต่างๆ จะมีตลอดเวลานะครับ ทั้งวันทั้งคืนครับ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากนะคะที่มาให้ข้อมูล
ครับ
ครับ
กับเรานะคะ
ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ฟัง <coughs> ฟังแล้วคุณชดากับผมสงสัยต้องไปบุรีรัมย์กันหน่อยไหมเสาร์อาทิตย์นี้ <laughs> ฮะ
แน่นอนเลย คือกิจกรรมแน่นจริงๆนะคะและแต่ละกิจกรรมคือสนใจตรงคำว่าฟรีเนี่ยค่ะ
<coughs> แน่นจริง
พอบอกว่าฟรีปุ๊บมีความรู้สึกว่าอยากจะไป
<laughs> ๆ ของที่ระลึกเนี่ยมีคุณค่ามากนะฮะ
อืม ใช่ค่ะถ้าใครที่ลงทะเบียนทันนี่ยินดีด้วยจริงๆ
ครับผม
ส่วนคนที่ลงทะเบียนไม่ทันแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับของที่ระลึกแต่สิ่งที่ได้เจอก็คือการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
แต่มีกิจกรรม ครับ
นะคะ